ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารจากสวนขอน้อมนำเอาเสียงธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ ว่าด้วยพิธีลอยกระทงเอามาฝากท่านที่เคารพซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่3ซึ่งท่านติดตามรับฟังมาแล้ว2ตอน ยิ่งฟังเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับ เสียงธรรมมากยิ่งขึ้น เชิญติดตามรับฟังช่วงที่3ต่อไปครับ
พอสะสมมากเข้าไม่มันความกดดันจะดันออกมา ในทวารทางกายทางวาจาทางจิตนี่มันก็มากขึ้น ก็มีกิเลสออกมาทางกายทางวาจาทางจิต เราก็ มีความทุกข์เพราะเหตุนั้น กายวาจาจิตเป็นไปในทางทุจริต ประกอบกรรมที่เป็นบาปเป็นอกุศล มันก็เลยมีความทุกข์ นี่เราจะลอยกิเลสกันอย่างไรเราจะลอยอนุสัยกันอย่างไรเราจะลอยอาสวะกันอย่างไรก็ลองคิดดู ถ้าระวังอย่าให้เกิดกิเลสได้มันก็เป็นการลอยกิเลส และมันเป็นการลอยอาสวะด้วย คืออาสวะจะน้อยจะเบาบางไป ที่เมื่ออาสวะน้อยเบาบางไป จะเป็นการลอยอนุสัยด้วย ถ้าลอยกิเลสจะได้ก็เป็นการลอยอนุสัยด้วย คืออนุสัยมันจะไม่สะสมขึ้น เมื่อลอยอนุสัยเสียได้ไม่มีอะไรสะสมไว้อาสวะมันก็ถูกลอยด้วย มันไม่มีอะไรจะ มาดันออก จะเปรียบอีกสักอย่างเหมือนกับน้ำ เป็นหยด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 นี่ แต่ละหยดหนึ่งมันก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไร แต่ถ้าลองหยดลงไปใน ปี๊บหรือในโอ่งก็ตาม หยดลงไปหลายๆหยดมันก็มากขึ้นจนเป็นน้ำอาจจะเต็มปี๊บหรือเต็มโอ่ง สมมติว่าทีแรกไม่มีน้ำ ก็หยดลงไป 2-3 หยดมันก็ยังไม่มีการสะสมมากนัก พอหยดลงไปตั้งหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหยดขึ้นมาครึ่งปี๊บแบบนี้มันก็มีมากแล้วในปี๊บนั้น และไอ้ ความกดดันที่มันจะดันออกมาจากปี๊บนะมันก็มากขึ้น ถ้าน้ำเต็มปี๊บ มันก็ดันออกมารูรั่ว ได้มากได้ง่ายขึ้น ในโอ่งก็เหมือนกัน ถ้าโอ่งมันใหญ่กว่าปี๊บเพราะถ้าเต็มโอ่ง ความดันที่จะออกมาทางรูรั่วของโอ่งมันก็แรง นี่ก็ให้ รู้จักเปรียบเทียบ อย่างนี้ ดูอาการที่เรามีกิเลส และสะสมก็ไว้ในสันดาน เป็นอนุสัย เมื่ออนุสัยมากเข้ามันก็มีความดัน ที่จะออกมา คือมีอาสวะที่จะดันออกมาจะไหลออกมาเป็นตัวกิเลส ปรากฏแก่ทวารคือกายวาจาใจจนเป็นความทุกข์ มันมี ความจริงอยู่อย่างนี้ ถ้าเราลอยกิเลสก็เท่ากับลอยอนุสัยก็เท่ากับลอยอาสวะด้วย ก็จงพยายาม ที่จะลอย กระทง ในภายในอันลึกซึ้งในความหมายของภาษาธรรม เอาละจะเอามารวมกัน มาผนวกกัน เหมือนอย่างว่ามาลอยกระทงดอกไม้นี่ ถ้าผู้มีปัญญา มันก็จะสามารถทำให้มีการลอยกิเลสได้ด้วย อาตมามีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคน จดจำไว้ ตลอดเวลา ว่าคนมีปัญญานั่น มันกวาดลานวัดทีหนึ่ง มันก็เท่ากับกวาดจิตใจทีหนึ่ง ถ้ามันมีปัญญานะมันกวาดลานวัดกวาดบ้านกวาดอะไรก็ตาม แกรกหนึ่งทีหนึ่ง มันจะกวาดจิตใจข้างในของมันด้วยทีหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ก็ยิ่งเห็นได้ง่าย คือไม่เห็นแก่ตัวการที่เราทำงาน เช่นกวาดวัดทีหนึ่งเนี่ยมันก็ทำลายความเห็นแก่ตัวทีหนึ่ง กวาดมากทีเข้าก็ทำลายความเห็นแก่ตัวมากขึ้น มันอาจจะหมดก็ได้ เขาให้ถือหลักอย่างนี้ พอเราทำอะไรไปทีหนึ่งนั่นให้สำเร็จผล ลึก เข้าไปถึงภายในเช่นกวาดวัดก็อย่าให้มันเกลี้ยงแต่ลานวัด ให้มันเกลี้ยงเข้าไปถึงจิตใจของผู้กวาดด้วย นั้นเมื่อเราไปลอยกระทงในสระในแม่น้ำลำคลองในทะเลอะไรก็ตาม อย่าให้มันเป็นแต่เพียงลอยกระทง ทางวัตถุอย่างนั้น ขอให้มันเกิดการลอยกระทง ในภายใน ขึ้นมาด้วย ข้อนี้จะทำอย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับพิธีหรือวิธีอีกนั่นเอง นับตั้งแต่ว่านับตั้งต้นมาตั้งแต่ว่ารู้จักทำกระทงให้สวย มันก็ลอยความโง่ที่ทำกระทงไม่เป็นไปซะได้ หรือว่าลอยความโง่ที่ทำกระทงไม่เป็นออกไปซะได้ชั้นหนึ่งก่อน แล้วก็ลอยความโง่ที่ทำกระทงให้สวยไม่ได้นั่นไปอีกชั้นหนึ่ง ก็เป็นนั้นว่า ลอยความโง่ไปได้ ด้วยการเตรียมกระทงให้สวยเป็นต้น นี่พูดสำหรับผู้ที่ไม่ทำให้ดีกว่านี้ได้ หรือไม่อาจจะทำอย่างอื่นให้แปลกไปจากนี้ได้เราก็เอาอย่างนี้กันก่อน เพราะว่าปุถุชนคนธรรมดาสามัญทั่วไปนี่จิตใจยังอ่อนแอ ยังต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมจากภายนอกเข้ามา แล้วก็จึงจัดให้ทำในเดือน12เดือนหงายสบายอารมณ์ดีอากาศดีแล้วก็ทำของสวยๆ เช่นกระทงสวยๆเต็มไปด้วยดอกไม้ธูปเทียนสวยๆนี่ก็ลอยไป มันก็เนื่องคือไปถึงจิตใจเพราะมันจับตาแล้วมันก็จับใจ เราก็ได้ลอยความขุ่นหมองแห่งจิตใจไปเสียสักชั้นหนึ่งก่อน ทีนี้ถ้าว่าไปทำพิธี บูชา แล้วแต่ว่าจะบูชากันชนิดไหนบางคนก็บูชา ไปทำนองว่าไปบูชา พระพุทธเจ้า หรือบางทีก็บูชา พระ จุฬามุนี หรือบางทีก็ บูชาพระพุทธบาท ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงเหยียบ ประทานไว้ในที่ต่างๆ หรือบางคนก็อาจจะคิดว่าบูชา พระคงคานั่นเอง นี่มันเป็นหลายระดับหลายชั้นกันอยู่อย่างนี้ มันก็แล้วแต่ว่าคนนั้นเขาจะชอบบูชาในระดับไหน ตามความเชื่อของเขา แต่ในชั้นแรกนี่ก็อยากจะพูดว่าบูชาพระคงคานั่นเอง ถ้าคนนั้นมันมีสติปัญญามันก็รู้ว่าพระคงคานี่จำเป็น ลองไม่มีน้ำในโลกนี้มันอยู่กันไม่ได้มันตายหมดนะมันตายหมดในไม่กี่วัน ไอ้น้ำมันมีบุญคุณที่ทำให้คนไม่ตายให้สัตว์ทั้งหลายไม่ตายให้โลกนี้อยู่ได้เพราะมันมีน้ำ ต้นไม้อยู่ได้สัตว์เดรัจฉานอยู่ได้คนอยู่ได้อะไรอยู่ได้มันไม่ตายเพราะมันมีน้ำ เราจึงถือว่าน้ำนี่มีบุญคุณ เราจะบูชาคุณของมัน แม้ว่ามันจะไม่มี ความรู้สึกคิดนึก อะไรได้เราที่เป็นคนกตัญญู มันก็จะได้ประโยชน์กับเราเอง แต่เดี๋ยวนี้เราก็จะไม่พูดนะว่าแม่พระคงคาไม่ได้มีอยู่แม่พระคงคาไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยเราจะไม่พูด จะจำไว้ด้วยว่าอาตมาก็ไม่ยืนยันในข้อนี้ว่าอย่างไร ก็จะเชื่อว่ามันมีชีวิตจิตใจก็ได้มันรู้สึกก็ได้หรือมันไม่มีก็ได้ แล้วแต่ข้อเท็จจริงเถอะ แต่ที่มันแน่นอนก็คือว่าเราเป็นคนกตัญญู แล้วก็เราก็ลอยนิสัยสันดานที่อกตัญญูออกไปเสียได้ คนเลวเท่านั้นนะมันมีอกตัญญู ถ้าลอยความรู้สึกอกตัญญูไปเสียได้คนนั้นมันก็ดีขึ้นได้รับประโยชน์ ถ้าจะไปลอยกระทงด้วยความกตัญญูต่อแม่พระคงคา มันก็ต้องลอยนิสัยอกตัญญูของคนนั้นได้แม้จะเป็นลูกเด็กๆก็ควรจะทำให้ดี อย่างน้อยที่สุดก็ให้เป็นโอกาส ที่จะลอยกิเลส ประเภทอกตัญญูนี่ออกไปเสียให้ได้ด้วยการลอยกระทง ส่วนที่จะไปบูชา รอยพระพุทธบาทหรือว่าพระเถระอุปคุปใต้สะดือทะเล หรือแล้วต่างๆแล้วแต่เขาจะพูดนั่นมันก็ยัง ไกลออกไป ทำได้ก็ดีก็เพิ่มมากขึ้น แต่ที่ใกล้ๆที่สุดที่ว่าน้ำมีคุณมีประโยชน์เนี่ยมันจะต้องนึกถึงก่อน แล้วก็จะช่วยกันรักษาไว้ อย่าให้ น้ำมันแห้งไปเสีย เดี๋ยวนี้เกิดทำลายที่เกิดแห่งน้ำทำลายป่าเสียน้ำก็แห้งแห้งลงไปจนไม่มีจะทำนากินอย่างนี้ มันโง่หรือฉลาดลองคิดดู